ปัญหาสัตว์กัดแทะสายไฟ เป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามในงานโซลาร์เซลล์ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ระบบโซลาร์เซลล์มีปัญหาและเสียหายอยู่บ่อยครั้ง วันนี้เราจะมาดูกันว่าปัญหานี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และเราจะป้องกันมันได้อย่างไรบ้าง ปัญหานี้มักเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะฟาร์มโซลาร์เซลล์ที่ตั้งอยู่กลางแจ้ง หรือใกล้กับแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เช่น หนู กระรอก การป้องกันสัตว์กัดแทะสายไฟมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ท่อร้อยสายไฟ หรือวัสดุห่อหุ้มพิเศษที่ป้องกันการกัดแทะ ดูแลและตรวจสอบพื้นที่รอบๆ ระบบโซลาร์เซลล์ให้สะอาด ไม่ให้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ อีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงได้คือการติดตั้ง อาร์ เอส ดี หรือ Rapid Shutdown ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้สามารถปิดระบบไฟฟ้าในโซลาร์เซลล์ได้ทันทีเมื่อเกิดปัญหา Rapid Shutdown ของ Fonrich สามารถ monitoring ผ่านแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ และสามารถตรวจสอบได้ว่ามีจุด arcing ที่จุดไหนแบบ line string ทำให้สามารถเข้าไปแก้ไขก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นได้ สัตว์กัดแทะสายไฟในระบบโซลาร์เซลล์เป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้าม และเราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย รวมถึงการติดตั้ง Fonrich Rapid Shutdown